Hello good morning สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ตื่นกันหรือยังเอ่ย เช้านี้อากาศสดใสนะคะ อ่า เหมือนเดิมเด็กๆตื่นแล้วทำกิจวัตรประจำวันนะคะ อาบน้ำแปรงฟันทานอาหารเสร็จแล้ว อ่า เด็กๆมีเวลาเด็กๆก็มาเจอกับคุณครูต๋อมนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นอนุบาลสอง วันนี้ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่บทเรียน คุณครูต๋อมมี จะมาฝึกเด็กๆนับตัวเลขนะคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆนับตัวเลขหนึ่งถึงสิบ เป็นภาษาไทยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ได้แล้ว คราวนี้เราจะมา ออกเสียงนะคะ เป็นภาษาอังกฤษกันนะคะอ่ะ number ก็คือตัวเลขนะคะ number ตัวเลขหนึ่งถึงสิบอ่ะถ้าเด็กพร้อมแล้ว เด็กพูดตามคุณครูเลยนะคะอ่ะเห็นเลขหนึ่งสีเขียวไหมคะ เด็กชูขึ้นมาหนึ่งนิ้ว อ่ะเด็กๆสะกดพร้อมกัน O N E หนึ่ง หนึ่ง อีกครั้งค่ะ O N E หนึ่ง หนึ่ง ต่อไปเด็กๆเห็นเลขสองไหมคะ อ่าเด็กๆนับตามไปด้วยนะ เด็กๆเห็นเชอร์รี่ไหมเชอร์รี่มีสองผลใช่ไหมคะอ่ะอันนี้เด็กๆชูขึ้นมาสองนิ้วพูดตามคุณครู T W O ทู สอง ต่อไปดูที่เลขสามนะคะอ่าดีดนิ้วขึ้นมาสามนิ้วค่ะ อ่าเด็กๆเห็นแอปเปิลไหมคะแอปเปิลมีทั้งหมดสามผลใช่ไหมคะอ่าเด็กๆสะกดตามคุณครูค่ะ สามภาษาอังกฤษก็คือ three three สาม three H R E E three สาม อ่ะต่อไปมาดูที่เลขสี่เอาดีดนิ้วขึ้นมาสี่นิ้วค่ะ เด็กๆเห็นมะเขือเทศไหมคะอ่ะมีทั้งหมดสี่ลูกนะคะ F O U R four สี่ ต่อไปนะคะอ่ะเด็กๆดีดนิ้วออกมาเลขห้าแล้ว F I V E five ห้า ต่อไปเด็กๆต้องใช้สองมือนะคะ เห็นไหมคะ ดีดนิ้วออกมาหนึ่งนิ้วเห็นไหมคะ เห็นไหมอ่ารวมกันเป็นหกอ่ะเด็กพูดตามคุณครู S I X six หก ต่อไปค่ะอ่ะดีดนิ้วออกมาเลยเจ็ดนิ้วแล้วใช่ไหมคะ S E V E N seven เจ็ด ต่อไปค่ะ ดีดนิ้วออกมาค่ะ แปดนิ้วแล้ว E I G H T eight แปด อ่ะเด็กๆดีดนิ้วออกมาอีกหนึ่งนิ้วค่ะ เป็นเก้านิ้วแล้วเนาะ N I N E nine เก้า ต่อไปค่ะ เด็กๆดีดนิ้วออกมาให้หมดเลย ออกมาพร้อมกันเลย เห็นไหมคะ ทั้งหมดมีสิบนิ้ว T E N ten สิบ เด็กๆลองไปฝึกกันนะคะคราวนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูบทเรียนที่เราจะเรียนกันในวันนี้เลย เหมือนเดิมเด็กๆเตรียม หนังสือสองเล่มนี้ขึ้นมา เล่มแรกนะคะ หนังสืออ่านภาษาอังกฤษ Hello to และอีกเล่มหนึ่งที่เป็นสีเหลือง อ่า อันนี้จะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ หนังสือแบบฝึกหัด Standard เอ บี ซี เล่มที่หนึ่ง เด็กๆเตรียมขึ้นมาสองเล่มนี้ค่ะ คราวนี้แล้วเราจะมาอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษในเล่มแรกกันก่อนนะคะ อ่า หนังสือ Hello to เด็กๆเปิดหนังสือนะคะ ไปที่หน้าแปด หน้าแปดกับหน้าเก้า เด็กเปิดหรือยัง เด็กๆเปิดแล้วเด็กๆจะเจอนะคะ คำศัพท์ภาษาอังกฤษ วันนี้นะคะเป็นคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว E กับตัว F อ่ะเด็กๆดูตัว E พิมพ์ใหญ่ก่อนนะคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้คือตัว E พิมพ์ใหญ่ ถ้าตัวข้างหลังคือตัว E พิมพ์เล็ก อ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันก่อนนะคะ E G G egg ไข่ E G G egg ไข่ ต่อมามาดูที่ภาพหูค่ะ E A R ear หู E A R ear หู ต่อมามาดูภาพช้างนะคะ E L E P H A N T elephant ช้าง ต่อมาเรามาดูที่ตัว F พิมพ์ใหญ่กันบ้าง เด็กๆเห็นไหมคะ อ่า ตัวอักษรสีเขียวตัวนี้คือตัว F พิมพ์ใหญ่ ตัวสีดำที่อยู่ข้างหลังคือตัว F พิมพ์เล็ก อ่ะ เรามา อ่านพร้อมกัน ภาพพัดลม เด็กๆเห็นภาพพัดลมไหมคะ อ่ะ พูดตามครูตอมค่ะ F A N fan พัดลม ต่อมามาดูที่ภาพกบค่ะ F R O G frog กบ ต่อมามาดูที่ภาพเท้านะคะ F O O T foot เท้า เด็กๆอย่าลืมไปสะกดกันนะคะ ไปฝึกอ่านกันด้วยนะคะอ่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมา ดูคำศัพท์ในแบบฝึกหัดนะคะ Standard เอ บี ซี เล่มสีเหลืองนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้เขาให้เด็กอ่านคำศัพท์ คำว่าอะไรนะคะ แบบฝึกหัดที่เราจะทำกันในวันนี้มีคำศัพท์คำว่าอะไร ถ้าพร้อมแล้วไปดูที่คำศัพท์แรกนะคะอ่ะเด็กๆดู ภาพนี้คือภาพเสื่อ เสื่อที่เราไว้ปูปูนั่งอะค่ะอ่าเห็นไหมคะ อันนี้คือเสื่อ เสื่อพับแบบนี้นะคะอ่ะเรามาดูคำศัพท์นะคะ ตัวนี้เป็นตัว M พิมพ์ใหญ่เด็กๆเห็น M พิมพ์ใหญ่ไหมเอ่ย อ่าเดี๋ยวเราจะมาสะกดพร้อมกันเด็กพูดตามครูต๋อมนะคะ M A T mat เสื่อ M A T mat เสื่อ คราวนี้เด็กๆมาดูตัว M พิมพ์เล็กกันบ้าง ตัวนี้จะเป็นตัว M พิมพ์เล็กเห็นไหมคะ สะกดพร้อมกันอีกครั้งค่ะ M A T mat เสื่อ ต่อไปนะคะ ภาพนี้คือภาพหมวก อ่ะมาดูตัวนี้คือตัว H พิมพ์ใหญ่ อ่ะพูดพร้อมกันค่ะ H A T hat หมวก ต่อมามาดูตัว H พิมพ์เล็กกันบ้างนะคะ เด็กพูดตามคุณครูค่ะ H A T hat หมวก ต่อไปแมว อ่าเด็กแมว C cat แมวนั่นเอง อ่ะตัวนี้คือตัว C พิมพ์ใหญ่ เด็กสะกดตามครูต๋อมเลยค่ะ C A T cat แมว มาดูที่ตัว C พิมพ์เล็กกันบ้างนะคะอ่ะเด็กๆสะกดพร้อมกันอีกหนึ่งครั้ง C A T cat แมว คราวนี้เดี๋ยวเด็กๆอ่านคำศัพท์กันไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมา ทำแบบฝึกหัด เด็กๆเปิดไปที่หน้าสิบสี่ค่ะ อ่าเราเรียนมาถึงหน้าสิบสี่กันแล้วนะ เด็กๆเปิดมาจะเจอใบงานหน้าตาแบบนี้ อ่าเด็กๆเจอหรือยังคะ อ่ะเจอแล้วเนาะ คราวนี้เราจะมาดูคำสั่งเขาให้เด็กๆทำอะไรเขาบอกว่าให้เด็กๆโยงเส้นจากภาพ ไปยังตัวหนังสือ เห็นไหมคะ อ่ะมาทบทวนกันหน่อย ภาพแรกคือเสื่อภาษาอังกฤษก็คือ M A T mat เสื่อ เด็กๆโยงไปหาคำว่า mat เลยนะ mat เสื่ออยู่ไหนโยงไปเลยอ่ะคำที่สองเป็นภาพหมวกภาษาอังกฤษก็คือ H A T hat หมวกเด็กก็โยงไปเลยนะ และภาพสุดท้ายเป็นภาพแมว แมวก็คือ C A T cat แมวอ่ะเด็กๆโยงเส้น ทำแบบฝึกหัดในหน้านี้ให้เรียบร้อยนะคะอ่ะก่อนที่จะลากันไปนะคะ เด็กๆในสถานการณ์โควิดนะคะแบบนี้นะคะเราต้องรักษาความสะอาดนะคะที่สำคัญคือการล้างมือนะคะอ่ะคราวนี้การล้างมือ เดี๋ยวครูต๋อมจะมีการล้างมือที่ถูกวิธีนะคะมาสอนเด็กๆมันจะมีทั้งหมดเจ็ดขั้นตอนนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าการล้างมือที่ถูกต้องมีอะไรบ้างอ่ะก็บอกว่าขั้นตอนที่หนึ่งนะคะเด็กๆถูฝ่ามือนะคะเอาฝ่ามือเด็กๆเปิดน้ำใช่ไหมคะก่อนที่เราจะล้างมือเราก็เอาฝ่ามือเนี่ยถู ถูเข้าด้วยกันก่อนนะคะอ่ะเห็นไหมคะต่อไปอันดับที่สอง เขาบอกว่า เด็กๆเอาฝ่ามือถู ถูที่หลังมือด้วยนะคะแล้วก็ถูตาม ซอกนิ้วเห็นไหมคะอันนี้ซอกนิ้วของเรานะคะเวลาเด็กๆล้างมือเด็กต้องถูตามซอกนิ้วมือด้วยนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่สาม ฝ่ามือถูฝ่ามือนิ้วถูซอกนิ้วเอานิ้วเข้าไปในนี้แล้วก็ถูเข้าไปในซอกนิ้วนะคะอ่าขั้นตอนที่สี่หลังนิ้วถูฝานิ้วถูฝ่านิ้วเห็นไหมคะอ่าหลังนิ้ว ถู ที่ฝ่านิ้วมือนะคะอ่า ต่อไปนะคะขั้นตอนที่ห้า ถูแม่โป้งด้วยฝ่ามือ หัวแม่โป้งของเรานะคะเราก็ถูด้วยนะคะเนี่ยหัวแม่โป้งของเราเห็นไหมคะ ถูที่ฝ่ามือปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือปลายนิ้วของเราเห็นไหมคะถู ฝางฝ่ามือเห็นไหมคะ อ่ะต่อไปขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ถูรอบอันนี้คือข้อมือของเราเด็กๆก็ ถูเวลาล้างมือนะคะเด็กๆก็ บางคนอาจจะใช้สบู่เหลวหรือสบู่ที่เป็นก้อนเด็กๆก็ถู รอบข้อมือ เด็กๆทำตามขั้นตอนเจ็ดขั้นตอนนี้เสร็จแล้วนะคะก็ล้างด้วยน้ำเปล่านะคะแล้วล้างมือแล้วก็เช็ดให้แห้งล้างให้สะอาดนะคะ เราใช้มือในการหยิบจับสิ่งต่างๆใช่ไหมคะ เนี่ยเชื้อโรคอ่ะมันจะแฝงมาอยู่ตามนิ้วมือเราเด็กๆก็ต้องเป็นยังไงคะล้างมือให้สะอาดนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าที่สำคัญอย่าลืมรักษาสุขภาพร่างกายด้วยช่วงนี้เข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะคะอ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปนี้คุณครูลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ